สวัสดีครับประวิทย์สังมีครับตลาดนัด Chatuchak playground ห้องวิจัยประวัติศาสตร์ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอกสารเก่านะฮะเอ่อเอกสารเก่าเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเรามุ่งถูกประเด็นเรื่องของเอกสารที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ครอบคลุมในหลายๆด้านนะฮะถ้าจะพูดถึงพอจะแบ่งกลุ่มคร่าวๆที่เราสนใจเนี่ยเอกสารเก่าเกี่ยวข้องกับราชสำนัก สองก็คือเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้าน นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเรื่องของชาวบ้านเนี่ย อันที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทห้างร้านเก่าๆที่ที่ดำเนินการมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับอันที่สี่ก็จะเป็น เอ่อเรื่องทั่วๆไปหรืออาจจะเรื่องของบุคคลสำคัญ เอกสารพวกนี้ไม่ค่อยมีใครเก็บ ยกเว้นราชการนะครับส่วนพวกชาวบ้านหรือบริษัทห้างร้านเนี่ยก็ จะถูกช่างกิโลขายไปซะหมดไปทำกระดาษรีไซเคิลหรืออะไรก็ว่าไปแต่พวกนี้เรามองว่านี่คือขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ในเรื่องของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้านหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างอย่างตัวอย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะเป็นจดหมายของรัชกาลที่ห้าถึงสมตะอมรพันธ์นะครับเรื่องของการสร้างกุฏิ ถวาย ตอนนั้นเนี่ยกรมหมื่นวิเชียรญาณ วโรรสนะฮะเป็นเป็นเจ้าวาดวัดบวรนะครับตอนนั้นเนี่ยการสร้างตำหนักให้ท่านเนี่ย ตำหนักนั้นชื่อตำหนักจันทร์เอกสารเนี่ย ระบุชัดเจนนะว่าตำหนักอันอันเนี้ยมาจากเงินบริจาคของลูกท่านคนหนึ่งชื่อลูกหญิงจันทรานะครับแล้วเขียนหนังสือเนี่ยอุทิศเงิน หนึ่งพัน ช่างไว้ในการกุศลแล้วแต่เห็นสมควรทำอันใดซึ่งเงินส่วนนี้ก็เห็นสมควรว่าสร้างกุฏิถวายกรมหมื่นวชิรญาณซึ่งปัจจุบันนี้ตำหนักนี้ยังอยู่ชื่อตำหนักจันทร์ฉะนั้นเอกสารนี้มีความสำคัญเรื่องของทั้งบุคคล ทั้งเหตุการณ์ทั้งสถานที่ซึ่งมีความ สำคัญอันนี้คือคือตัวอย่างเอกสารในที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักนะครับ นี่ราชการราชการที่ตัวอย่างนี้คือเป็นเป็นหมายปกติอันนี้ก็คือม้วนใส่กระบอกแล้วก็ให้ม้าเร็ววิ่งส่งกันไปอันนี้เป็นเหมือนกระดาษสานะปัจจุบันนี้ก็เป็นร้อยปีแล้วอันนี้เป็นหมายที่ส่งไพร่ไปเก็บพริกไทยที่จันทบุรี นะครับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สารีต่างๆก็จะพูดถึงเรื่องการการส่งไพร่ส่งอะไรไปเก็บอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นตัวเป็นรูปธรรมของของของเอกสารของคำสั่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในการที่เราอ่านประวัติศาสตร์แล้วเออเกิดความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นความเข้าใจโอ้ยืดยาวมากเลยเนี่ย อันนี้ก็เกี่ยวกับเอกสารส่วนตัวเบ็ดเตล็ดทั่วๆไปนะครับหรือว่าอันนี้คือบัตรที่ระลึกงานศพภรรยาของกสลกุหลาบซึ่งเป็นอะไรที่หายากพวกนี้ คืออยากจะเชิญชวน ให้ให้ท่านเนี่ยช่วยกันเก็บรักษาเอกสารเก่าพวกนี้นะฮะส่วนหนึ่งที่ว่าอยากจะช่วยให้ช่วยกันเก็บ เพราะไม่งั้นมันก็สูญสลายไปยิ่งเมืองไทยเนี่ยนะฮะ มันมีทั้งความร้อนความชื้นที่จะคอยจ้องทำลายพวกนี้ทำให้บ้านเราเนี่ยของพวกนี้ก็จะไม่ค่อยหลงเหลือ ก็จะเชิญชวนให้ให้ให้ท่านมาช่วยกันดูแลสิ่งของพวกนี้นะครับ ขอบคุณครับ